สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะ ก็กลับมาเตะหลังจากห่างหายกันไป 2 เดือนฮะ เมื่อคืนนี้เป็นนัดที่ 26 ของฤดูกาลประจำวันเสาร์ที่ 16 พฤษภาคม 2020 นะฮะ มีเตะด้วยกัน 6 คู่เริ่มต้นกันที่เอาส์บวกครับ เปิดบ้านแพ้ให้กับโวล์ฟบวกไป 1-2 ครับ เกมนี้ ทีมเยือนโวล์ฟบวกเนี่ยได้ 2 ประตูจากเรนาโต สเตเฟน และก็ดานิเอลกินเชคครับ ส่วนทางเอาส์บวกเจ้าบ้านได้ 1 ประตูปลอบใจจากทีมเยดวาร์ด มากันที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ เปิดบ้านถล่มทางชาลเก้ 04 ไป 4-0 ฮะ โดยที่ดอร์ทมุนด์ครับได้ประตูจากเจ้าหนูเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงอีกแล้วนะฮะ ก็ ส่วนอีก 3 ลูกที่เหลือเนี่ยก็เป็นลาเฟลเกเรโรครับเหมา 2 เม็ดแล้วก็อีกลูกเป็นของตอเกนฮาซานั่นเอง มากันที่ทางฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟก็เสมอกับพาเดอร์บอร์นไป 0-0 ฮอฟเฟนไฮม์ครับแพ้คาบ้านให้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป 0-3 ครับเกมนี้แฮร์ธ่าได้ 3 ประตูจากเควินอักโปกูมาของทางฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยทำเข้าประตูตัวเอง แล้วก็อีก 2 เม็ดมาจากเวดัสอิบิเซวิก แล้วก็มาเทอุสคุนยา อาร์บีไลป์ซิกครับวันนี้เปิดบ้านเสมอกับทางไฟรบวกไป 1-1 ฮะเกมนี้ทีมเยือนไฟรบวกนำไปก่อน 1-0 จากมานูเอลกุนเด้แล้วก็ทางไลป์ซิกเจ้าบ้านก็มาตีเสมอได้จากยูซุฟพอลเซนปิดท้ายกันที่ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับเปิดบ้านแพ้กับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคไป 1-3 เกมนี้โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคทีมเยือนเนี่ยนำไปก่อนถึง 3-0 ครับจากอเล็กซานเดร์เพรีย มาคุสตูลาม และก็จุดโทษของลามี่เบนเซไบนี่ครับแต่ว่าแฟรงก์เฟิร์ตเจ้าบ้านก็มาตีไข่แตกได้จากอาเดซินวาครับแต่ก็ตามไม่ทันครับเกมชัยชนะก็เลยตกเป็นของทีมเยือนไป มาดูกันที่ตารางคะแนนล่าสุดฮะหลังจากผ่านไป 26 เกม อันดับ 1 ตอนนี้ยังคงเป็นเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่เก็บไป 55 คะแนน แต่ว่าตามมาติดๆด้วยอันดับ 2 อย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ 54 คะแนนฮะไล่จี้เหลืออยู่แค่แต้มเดียวเท่านั้นเอง อันดับ 3 โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคมีอยู่ 52 คะแนน อันดับ 4 ไลป์ซิกมี 51 คะแนน อันดับ 5 ไบเออร์มี 47 คะแนน อันดับ 6 โวล์ฟบวก 39 คะแนน อันดับ 7 ไฟรบวก 37 คะแนน อันดับ 8 ชาลเก้ก็ 37 คะแนน อันดับ 9 ตอนนี้เป็นฮอฟเฟนไฮม์มีอยู่ 35 คะแนน มาที่ครึ่งตารางล่างฮะ อันดับ 10 ตอนนี้ FC โคโลนมี 32 คะแนน อันดับ 11 แฮร์ธ่าเบอร์ลิน 31 คะแนน อันดับ 12 ยูเนียนเบอร์ลิน 30 คะแนน อันดับ 13 ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 28 คะแนน อันดับ 14 เอาส์บวก 27 คะแนน อันดับ 15 ไมนซ์ 05 มีอยู่ 26 คะแนน อันดับ 16 ฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟมี 23 คะแนน อันดับ 17 รองบ๊วยเป็นแวร์เดอร์เบรเมนมี 18 คะแนน แล้วก็อันดับสุดท้ายฮะอันดับที่ 18 พาเดอร์บอร์นมี 17 คะแนน ส่วนดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นของเลวันดอฟสกี้ฮะที่ซัดไป 25 ประตู เดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมบุนเดสลีกานัดที่ 26 ครับ อีก 3 คู่ที่เหลือนะฮะ วันอาทิตย์ที่ 17 พฤษภาคมมี 2 คู่ FC โคโลนเจอกับไมนซ์ 05 แล้วก็ยูเนียนเบอร์ลินเจอกับไบเยิร์นมิวนิกปิดท้ายกันที่มันเดย์ไนท์ฮะ หรือต่อเช้าวันอังคารตอน 1:30 ก็จะเป็นแวร์เดอร์เบรเมนเปิดบ้านเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซน แล้วก็มาปิดท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเลยดีกว่าฮะนัดที่ 27 ในสุดสัปดาห์หน้านะฮะเสาร์ที่ 23 พฤษภาคมก็จะมีแฮร์ธ่าเจอกับยูเนียนเบอร์ลินโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนไฟบวกเปิดบ้านเจอกับแวร์เดอร์เบรเมนพาเดบอร์นพบฮัฟเฟนไฮม์วอล์ฟบวกจะเจอกับดอร์ทมุนด์แล้วก็ไบเยิร์นเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตส่วนอาทิตย์ที่ 24 พฤษภาคมก็จะมีชาลเก้เจอเอาส์บวกไมน์พบกับไลป์ซิกและก็โคโลนเจอกับฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟ